เรารับสมัครผู้พิการเข้าทำงานเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่จะสามารถช่วยครอบครัวเขาได้คือการมีงานทำแล้วเราสื่อสารออกไปข้างนอกว่าบุคคลเหล่านี้ก็มีความสามารถนะพวกเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และอยู่ร่วมกับทุกคนในสังคมได้อย่างเท่าเทียมกันเพียงแต่เราต้องเปิดโอกาสให้กับพวกเขา ผมเนี่ยมีลูกเป็นเด็กพิเศษหรือเป็นดาวน์ซินโดรมพอเราคิดว่ามันไม่มียาที่จะรักษาลูกเราได้เนี่ยเราก็เลยมาเปิดบริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกเนี่ยแหละครับจำกัดบริการจัดส่งแม่บ้านตามสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะได้ดูแลลูกเรามีเวลาได้ดูแลเขาอย่างเต็มที่จากการที่เราได้มีเวลาทุ่มเทเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสุขภาพจิตใจเขาดีขึ้นก็เลยเกิดแรงบันดาลใจที่เราอยากจะส่งต่อ เราก็เลยเริ่มรับเด็กพิเศษต่างๆเหล่านี้เข้ามาทำงานร่วมกับเราจัดเรียงอุปกรณ์ทำความสะอาดรวมถึงไปทำแผนกไอทีแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ แรกๆเราก็รับทุกประเภทมาเลยนะครับทั้งออทิสติกทั้งทางด้านจิตเข้ามาทดลองดูก่อนว่าเขาถนัดอะไรพอเขารู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาตรงกว่าความถนัดของเขาเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขารักเขาชอบเราก็จะให้เขาทำอันนั้นอย่างต่อเนื่อง
อันดับสองเซพาได้สอง
อย่างน้องบูมเนี่ยนะที่เป็นเด็กออทิสติกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะเป็นหัวหน้าคลังสินค้าได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ เด็กบางคนเนี่ยก็จะมีความหลงไหลในคอมพิวเตอร์ในเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นน้องเต้ยซึ่งก็สามารถที่จะโพสต์โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทเราได้ลงอินสตาแกรม YouTube อะไรต่างๆก็สามารถทำได้ดีเลยครับถ้ายิ่งเขามีความสามารถสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะส่งเสริมเขานะครับบางคนเนี่ยรายได้แซงกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำไป สอนเขานะครับในเรื่องความปองดองกันความแบ่งปันกันต่างๆหลายคนมาทำงานกับที่ผมที่เนี่ยนะครับก็ได้ทำตามความฝันของเขาปลดหนี้ให้พ่อแม่ที่เคยแบบไปกู้เงินนอกระบบมาทำให้ครอบครัวเขามีความสุขเมื่อบุคคลเหล่านี้มีความสุขก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขไปด้วยครับ ลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มที่หลากหลายสำนักงานออฟฟิศโรงงานสถานที่ต่างๆรวมถึงภาครัฐและเอกชนนอกจากนั้นเรายังมีอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆที่ได้มาตรฐานนะครับไว้จำหน่ายให้กับลูกค้า ที่บริษัทของเราเนี่ยมีพนักงานก็ประมาณ 2,000 คนแล้วก็จะมีเด็กพิเศษนะครับหรือคนพิการเนี่ยกว่า 20 กว่าคนเป้าหมายของเราก็คือการทำงานไปด้วยช่วยสังคมไปด้วยแล้วก็เป็นเลิศทางด้านบริการทำความสะอาดเป้าหมายของเราอาจจะดูแล้วมันห่างไกลก็จริงแต่ถ้าเกิดเราจับมือกันแล้วร่วมมือไปด้วยกันก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ